สวัสดีค่ะ
มันไม่พอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เปิด channel มาครั้งแรกค่ะขอแนะนำตัว
ไม่ชอบแบบดึงแบบ
เราชื่อวิวค่ะ
เราชื่อเนยนะคะ
วันนี้ก็จะมาเปิด channel กันครั้งแรกนะ วันนี้ก็จะมารีวิวลูกอมสองรสนะคะ นี่อุ้ยนะ
จะมาแข่งกันว่าของใครอร่อยกว่านะคะ เริ่มเลย มาเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าเป่า
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่สวยนะเนี่ย
สวย
ยิงฉุบของพี่ก่อนนะ
หน้ามันสวย
แล้ว
เรา
สวย
เพื่อนเพื่อนมันนะที่
แพ้
นี่
เป็นทอมมา
เราก็จะแกะก่อนแล
ร้องนะไม่ได้สัก้คนหนึ่งเลยอ่ะ
ว ฮ่าเฮ้ย
โอ้
ทำจมูกด้วย
น่า
ยน่ากินอ่ะ
อ่ะ
เห็นไหมจมูกก็สวยเนาะ
ตาเขาเบิ่ง เรา
หนูเคยไปทำมา
จะมาชิมกันนะคะ
ให้จมูกพุ่งหน่อยนะ
โอ้ย
ชิม
แกะออกวะ
กิน
มาเราสอบกันกินแล้วของกินก่อน
เดี๋ยว
นี่กินหอมมาก
อ่ะ
เฮ้ยทุกคนมัน อ้าว ลูกอมหาย เดี๋ยวแป๊บนึงเอาวางไว้ก่อนอ้าย
ลูกอมหายเนาะ ทำไงดีลูกอมหาย
ใช้กล้องอะไรเหรอคะ
ชากล้องเหรอคะซื้อมาประมาณ20,000ค่ะ
มานี่เดี๋ยวจะแกะให้
มีเสียงรบกวนขออภัย <laughs> เน็ต เน็ต
อ้าย
เน็ต เน็ต
ไม่ต้องพูดก็ได้
รสนมออกมาแล้วค่ะนี่นะคะก็จะเป็นของพี่เนยนี่
ดูรสนมมันออกมาดิ
<laughs> บุเละ
เก็บออกมาเอ้ยอ่ะ
อูไม่น่ากินเล่ยอ่ะของเราไม่น่ากิน
นี เฮ้ยวิวของหอมนะเว้ยของเองอ่ะ นะขอดมกลิ่นหน่อย เฮ้ยหอมหอมหอม หามากินกันเลย
แม่เมื่อวานหนูฝันว่าไปรับผ้ากัน
อร่อย แกะไม่ออก
อร่อยอ่ะ
อะไรวะ
กินแบบ
เอาอันนี้ให้ 10เลย
ปวดคอ
จะนอน
ให้ห้า
หมอจะนอนไม่จะไม่ไปนอน
อันนี้ให้แปะแต่อันนี้ให้
อันนี้ก็ให้10
ไม่อร่อยเนาะ
อร่อย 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 เฮ้ยขอกินอีก อร่อย อร่อย
ดูเหลือค่ะดูเหลือ เหลือเยอะมากอ้าว
ไม่ให้เหลือก็ได้
ไม่พอ
อร่อยอร่อย ยังไม่หมด
ดีนะไม่พูดครับพูดครับโคตรเกลียดเลย
อันนี้ก็ ขอลดได้ไหม ให้อันนี้10
ใช่ฮะครับ
ให้อันนี้10
ไม่ชอบเลย
น้ำหมู
อันนี้9
เป็นทอมแบบว่าพูดครับแบบ
ไอ้พาไปพักเขาลงเฟซเว้ย
อันนี้เนี่ย เอาใหม่
ไอ้นี่นะถ้า
อะไรวะขอบใจ
ค่ะ
ขอบใจค่ะ
ขอบใจเพื่อนค่ะ
ขอบใจเพื่อนค่ะ อะไรแค่นี้เหรอวะ
เขาสื่อสาร
มีอีกจำไม่ได้
โอ้ก็อีอีโอ้ยดอกตอแหล
กันอยู่นะคะเขาสื่อสาร
เนี่ย
ป่า
เอ้ยมันติดฟัน
ทอมที่ร้านหนูมันมีอยู่คนหนึ่ง
ไม่ถามว่าโรงเรียนน้องมิวปิดยัง
คือรู้เลยอะว่าเป็นทอม
ยังไม่ปิดนะคะปิด1 เมษายนนี้นะคะ
แต่เขาไม่พูดค่ะ แต่เขาหล่ออยู่
ส่วนโรงเรียนพี่เนยนะคะปิดแล้วค่ะ
เขาบอก หล่อมากแบบโหแม่โคตรหล่อคือเท่ๆอะทอมเท่ๆแบบ
อืม อ่ะ
คือถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็สวยอะแบบคิ้วอะเขาคือเหมือนผู้ชายอะ
อืม
แต่ยังไงมันก็คงผู้หญิงใช่ปะล่ะหนูคิดว่าเออแม่งพูดครับอยู่แล้วแหละจะไม่คิดตังค์เพราะว่าน้องคะพี่มีในของเว็บพูดดีมากคือแบบโหหนูชอบแบบ เออพูดดีแต่อีกคนนึง เหมือนทอมสถุนนะแม่เหมือนอีพลอยอ่ะ
อืม
เนี่ยฮะ พี่ครับมีอันนี้ด้วยครับครับ
ขอโทษนะคะที่มีเสียงรถรบกวน
อย่างเงี้ย
ทำท่าทำทาง
เขาสื่อสารกันทาง
เออ สื่อสารอะไร
โทรศัพท์
อืมอร่อย
บางทีแบบแอปคุยแบบแล้วแบบ
บางครั้งก็ทุเรศ
จะหลอกพี่นะคะจะหลอกพี่
เนี่ยเออ อย่างนี้หนูไม่ได้เลย ส่วนมากก็ทอมผู้ดีเขาจะพูดค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ
นี่หัวเรียกโคตรเท่อะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แต่เขาก็
เขารู้
กด
พูดค่ะ
ว่าเป็น
ติดตาม
ที่ด้านล่างนี้
ทอมแต่เขา
ช่อง
เลย
ไม่ได้ว่าพูดครับเขาก็ขัดคือ
Q&A ด้วยนะคะ
เออ
มารยาทเป็นเขาเป็นผู้หญิงอยู่แล้วอ่ะ
แบบทอมที่หล่อ